สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง FC พอ พารวยครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ พบกันในรอบของ วันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2565 ปลายเดือนตุลาเข้ามาแล้วเนาะแป๊บๆเวลามันเดินไวเหลือเกินเนาะอีกไม่กี่วันก็รัฐไทยแล้วนะครับอ่ะ ยังไงก็ รอบเมื่อวานนี้ในคลิปเมื่อวานก็ให้ไปแล้วเนาะแนวทางรัฐไทยในตารางยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านจับตัวที่ชื่นชอบไปจัดการได้เลยเนาะ ก่อนจะพบแนวทางวันศุกร์ทั้งฮานอยและลาวเรามาสู่แนวทางวันพฤหัส27ไข่แห่งไก่ปังทั้ง4หน่อยครับ เฉพาะกิจครับบนมา734ล่างมา68พิเศษครับบนมา997ล่างมา26ปกติครับ บนมา604ล่างมา23ปิดท้าย VIP 018ล่าง22สายเบิ้ลตบท้าย22นะครับเด่น2เด่น5เนาะ มา22แม่เจ้านะฮะ ส่วนรอบปกตินั้นให้58อ้าวไม่มีเรื่องเลย <laughs> หนีไปเลย ก็ต้องขออภัยนะครับ ในสิ่งอื่นใดรอบพิเศษให้อะไรครับ26มาเลยครับ26ตรงๆจ้าเน้นๆก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะปังปุริเยกันไปเลยตรงๆนะครับ ให้04มันมา34เนาะโอ้โหเฉพาะกิจ จับยากช่วงนี้ฮานอยเนาะดิ้นเก่งมากๆเลยเนาะสิ่งใดเด่นวินก็ มาหมดเลยเนาะ เด่นวันมารัวๆเลยนะ604 018เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเนาะอ้าวก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะในรอบของวันหัด27นะครับ26 34 04และ23ปังปุริเยครับ มาดูในทาง4นอยมัดรวมนะครับสูตรเจาะพิฆาต4นอยและลาวพัฒนากันต่อนะครับในรอบของวันศุกร์28 ตุลาคมนะครับ ในตารางนะครับชุดในตารางก็ใส่เบิ้ล9988นะครับระวังให้ดีเด้อนะครับอาจไรก็เกิดขึ้นได้เนาะสลับฮานอย ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับไม่เน้นไม่ติ๊กก็มาได้มีโอกาสมาเท่ากันเนาะก็ห้ามพลาดเลยทีเดียว เด่นรอบแหมเมื่อวานก็มาดีวันนี้ก็ ไม่น่าจะ ผิดหวังนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้เป็น ตัวเลือกนะครับแต่ละรอบชอบก็ฟันไปเลยนะครับ นอกตารางนะครับนอกตารางก็ติ๊กให้เน้นให้แล้วตัวที่ชื่นชอบเนาะ กัน 1155 นอกตารางก็ยังมีเบิ้ลอยู่นะครับให้เบิ้ลมาอยู่ ส่วนเด่นวันก็ให้ 5241 วิ่งรัวๆแน่นอนเนาะ พลาดไม่ได้เผลอไม่ดีเลยนะฮะอย่างรอบเมื่อวานนี่วันพฤหัสที่27 นี้ก็ เด่นวันเนี่ยแตก3ตัวเลยนะทั้ง604และ018นะครับ604มี FC ก็ปังบุรีไปเนาะก็ดีใจด้วยเด้อนะครับมันมานกันไปนะครับ แนวทางสาวฝักของลาวพัฒนารอบวันศุกร์ที่28เนาะลองดูเลขไหลให้ เลขไหลจับ923มาให้นะครับวาง1963นะครับ เจาะก็เจาะให้แล้วเน้นให้แล้วนะครับ4ตัวให้1ชุด3ตัวให้3ชุดพอนะครับให้เยอะเดี๋ยวมันลายตา <laughs> ชื่นชอบก็นำไปใช้งานในรอบต่างๆตาม เวลาเนาะก็ขอให้เฮงให้ปังทั้ง4หน่อยและลาวพัฒนาวันศุกร์แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ แนวทางไทยก็ให้ไปแล้วก็อย่าลืมไปจับจองตัวเลขกันเนาะรู้สึกจะอั้นเยอะอีกแล้วนะครับอ้าวขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกท่านทุกๆรอบเนาะตั้งแต่4หน่อยจนถึงลาวเฉพาะ ลาวพัฒนาเลยทีเดียวเนาะอ้าวเฮงปังพี่น้องร่ำรวยดูคลิปแล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจแอดมินด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ